สวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่สื่อการเรียนเพื่อทบทวนเนื้อหา ใน ชั่วโมงปฏิบัติการนะครับ ของวิชา หนึ่งเจ็ดศูนย์หกสามห้าสาม ซึ่งในคลิปนี้ก็จะเป็น lab ปฏิบัติการที่ หก เนื้อหาก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของ Smart Object Guide แล้วก็ Layer Mask นะครับ เดี๋ยวแจ้งกันตรงนี้ไว้ก่อนนะครับว่าเนื่องจากนี่คือการทบทวนเนื้อหา ดังนั้นเนื้อหาส่วนไหนที่ได้ลงรายละเอียดไปแล้วนะครับ ในส่วนของภาคบรรยาย แล้วก็ในส่วนที่อยู่ในห้องปฏิบัติการ เพื่อเป็นการประหยัดเวลาในส่วนตรงนี้จะขอข้ามไป ในวิดีโอนี้ก็จะเน้นขั้นตอนวิธีการโดยที่ยึดไปตาม Direction Lab ซึ่งเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรา follow ตาม Direction Lab เลยนะครับ ก็จะเริ่มต้นจากการเปิดแฟ้มข้อมูล ที่ต้องใช้ประกอบการทำ lab ขึ้นมา ก็จะมี สองไฟล์นะครับหนึ่งก็คือไฟล์ที่ชื่อว่า Smart Object Lab เป็นไฟล์แบบ เจ พี จี กับอีกรูปหนึ่ง ตรงนี้ผมจะใช้รูปเสือนะครับ แต่ว่าถ้านักศึกษาจะใช้รูปของตัวเองมาเป็น ภาพประกอบ ในการทดลองทำ lab ในครั้งนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เหมือนอย่างตอนที่เราอยู่ใน lab เราก็ใช้รูปของนักศึกษาเอง จากนั้น Open ภาพขึ้นมานะครับ ตอนนี้เรามีไฟล์อยู่ สอง ไฟล์นะครับ ไฟล์แรกก็คือ Smart Object Lab เดี๋ยวผมขยับมาทางด้านซ้าย อีกไฟล์หนึ่งก็คือไฟล์นี้นะครับ Pixel ยาวๆนี่แหละครับ เป็นไฟล์แบบ JPEG เช่นเดียวกัน เราจะเริ่มต้นทำ lab ที่ ไฟล์ที่ชื่อว่า Smart Object ทีนี้เราก็จะไล่ไปตาม guideline ใน lab เลยนะครับ เริ่มจากโปรเจกต์หนึ่งก่อน ที่โปรเจกต์หนึ่งข้อหนึ่งนะครับ เขาบอกว่าให้เราเนี่ยสำเนาภาพจาก Layer Background ไปเป็น Layer ที่ชื่อว่า Frame วิธีการทำสำเนาภาพจาก layer หนึ่งไปเป็นอีก layer หนึ่งเราก็มาที่หน้าต่าง layer จากนั้นคลิกเมาส์ขวาตรงนี้ครับ ตรง Layer Background เนี่ย แล้วก็เลือกคำสั่ง Duplicate Layer ที่กรอบโต้ตอบ Duplicate Layer นะครับ ตรงรายการ Duplicate คำว่า background นี่คือชื่อ layer เดิมนะครับ ส่วน as นี่ก็คือเราอยากเปลี่ยนเป็น layer อะไร หรือเราอยากจะสำเนาไปเป็น layer ชื่ออะไร เราก็ใส่ชื่อ layer ใหม่ลงไปในช่องนี้ ณ ตรงนี้ก็คือตามโจทย์เป็น layer frame จากนั้นกดปุ่มโอเค เรียบร้อยนะครับ ข้อที่ หนึ่ง เสร็จแล้วในข้อที่ หนึ่ง ยังอยู่ข้อที่ หนึ่ง อยู่เนาะ หนึ่งจุดสอง เขาบอกให้เราซ่อน layer background นะครับ การซ่อน layer background ก็คือเรามาคลิกที่รูปไอคอนรูปตา ที่อยู่ตรงด้านซ้ายมือของ layer background layer background ก็จะถูกซ่อนไปนะครับ ต่อไปข้อ สอง นะครับ เขาให้เรานำชิ้นงานหรือภาพที่เราเตรียมไว้ หมายความถึงรูปนี้แหละครับ อีกรูปหนึ่งที่เราได้เตรียมไว้ มาตัดต่อลงในภาพหรือว่าในชิ้นงาน Smart Object Lab เนาะ วิธีการนะครับ พอเราคลิกมาที่แท็บของภาพที่เราเตรียมไว้ ให้เราใช้เครื่องมือ Move Tool เครื่องมือ Move Tool จะอยู่ที่กล่องเครื่องมือ Toolbox เสร็จละเราคลิกค้างไว้ที่รูปที่เราเตรียมไว้ คลิกเมาส์ซ้ายค้างนะครับ แล้วก็ เลื่อนเมาส์ไปที่ ชื่อแท็บของไฟล์ Smart Object Lab พอเขา swap หน้าจอมาที่รูป Smart Object Lab นะครับ ให้เลื่อนเมาส์ลงมาข้างล่างในชิ้นงาน สังเกตดูนะครับ ในจังหวะนี้เนี่ย หางของตัวชี้เมาส์เราเนี่ยก็จะมีรูปเครื่องหมายบวกห้อยมาด้วยนะครับ จากนั้นปล่อยเมาส์ตรงไหนก็ได้นะครับ ปล่อยเมาส์เลย ภาพที่เราเตรียมไว้ก็จะถูกวางลงไป ณ ตรงนี้เราสามารถที่จะปรับตำแหน่งของภาพได้นะครับ แล้วก็สังเกตนะครับที่ถาดเครื่องมือ layer เนี่ย ภาพที่เราวางลงไปก็จะถูกนำไปเก็บเอาไว้ใน layer ที่ชื่อว่า layer หนึ่งเนาะ ซึ่งตรงนี้ โจทย์ข้อที่ สองจุดสาม ก็กำหนดให้เรานะครับ เปลี่ยนชื่อ layer จาก layer หนึ่งเนี่ยไปเป็น layer ที่ชื่อว่า Picture วิธีการก็คือดับเบิลคลิกตรงชื่อ layer หนึ่ง จากนั้นโปรแกรมจะเข้าโหมดแก้ไขชื่อ layer นะครับ เราก็พิมพ์ชื่อ layer ตามที่โจทย์กำหนดลงไป Picture จริงๆ ถ้าเราไปทำงานเองนะครับ เราสามารถตั้งชื่อ layer พวกนี้ได้ตามความต้องการเนาะ จะตั้งชื่อเป็นภาษาไทยก็ได้นะครับ กด Enter ครับ เรียบร้อย ข้อ สองจุดสี่ นะครับ ซึ่งข้อนี้เองนะครับ จะเป็นขั้นตอนที่ จะให้เราเปลี่ยนนะครับ หรือกำหนด ลักษณะคุณลักษณะของ Layer Picture เนี่ย ให้เป็น Layer ที่มีคุณลักษณะเป็นแบบ Smart Object ซึ่งประโยชน์ของ Smart Object คืออะไรเนี่ย อาจารย์ได้เล่าให้ฟังในช่วงที่เราทำ lab แล้วเนาะ ตรงนี้เป็นการทบทวนเนื้อหา ดังนั้นก็จะไม่ได้ไป ย้อนให้เนาะ วิธีการนะครับ เราอยู่ที่ Layer Picture เราก็ไปที่เมนู Layer จากนั้นเลื่อนไปที่รายการ Smart Object นะครับ แล้วก็เลือกรายการ Convert to Smart Object เรียบร้อย ตอนนี้เป็น Smart Object ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของภาพที่อยู่ใน Layer Picture สังเกตที่ Layer Picture นะครับ ตรงด้านล่างขวาของไอคอนของภาพเนี่ย ก็จะมีไอคอนที่เป็นสัญลักษณ์ของ Smart Object ติดอยู่ ณ ตรงนี้เราจะสามารถปรับตำแหน่งหรือปรับขนาดของภาพได้ตามปกตินะครับ เพียงแต่ว่าอย่างที่เรารู้นะครับว่าพอเราใช้งานคุณสมบัติของ Smart Object แล้วเนี่ย การปรับเปลี่ยนการปรับปรุงหรือลักษณะของการตัดต่อภาพเนี่ยจะแตกต่างไปจากวิธีการปกติ เดี๋ยวเราทำตามขั้นตอนไปเป็น step step เนาะ เราซ่อน Layer Picture ไว้ก่อนชั่วคราว โดยการคลิกไปที่ปุ่มรูปตาที่ถาดเครื่องมืออะที่ Layer Picture เขาจะถูกซ่อนใช่ไหมครับ ต่อมานะครับ ตอนนี้ข้อ สาม แล้วนะครับ เขาบอกให้เราเลือกไปที่ Layer Frame ก็คือตรงนี้ แล้วใช้เครื่องมือนะครับที่ชื่อว่า Magic Wand Tool Magic Wand Tool อยู่ไหนอยู่นี่นะครับ อยู่ที่กล่องเครื่องมือ ดูดีๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าตรงตำแหน่งของเครื่องมือ Magic Wand Tool เนี่ยเขาจะมีเครื่องมือที่ใช้งานคู่กันก็คือ Quick Selection Tool ทีนี้บางทีเวลาเราใช้งานเนี่ย ถ้าเกิดครั้งล่าสุดเราใช้เครื่องมือ Quick Selection Tool ไปแล้วเนี่ย หน้าตาของไอคอนจะเป็นแบบนี้นะครับ ไอคอนเครื่องมือ ดังนั้นดูตำแหน่งนะครับ ถ้าเราต้องการเปลี่ยนจากเครื่องมือตัวหนึ่งไปเป็นเครื่องมืออีกตัวหนึ่งก็คลิกค้างเอาไว้ที่ไอคอนนะครับ แล้วก็เลือกไปที่เครื่องมือ ณ ตรงนี้ก็คือใช้ Magic Wand Tool เนาะ พอได้เครื่องมือมาเสร็จนะครับ เดี๋ยวเรียกสั้นๆว่า Magic Tool ก็ได้ครับ เราก็ใช้เครื่องมือตัวนี้มาคลิกที่พื้นที่สีเหลืองเนาะ อันนี้ตามโจทย์ระบุเลยนะครับเขาเขาบอกว่าให้เราลบพื้นที่สีเหลืองออก เราก็ใช้เครื่องมือตัวนี้คลิก แล้วก็ พอเราเห็นเป็นเส้นไข่ปลาวิ่งขึ้นมาเนี่ย นี่คือพื้นที่ที่เครื่องมือ Magic เลือกให้เรานะครับ เราก็กด delete พื้นที่สีเหลืองก็จะถูกลบออกไปนะครับ เราก็จะเห็นพื้นที่ ที่ถูกลบเนี่ยเป็นรูปตารางหมากรุก เป็นสัญลักษณ์ว่าพื้นที่ตรงนี้สามารถมองทะลุได้อ่ะต่อมานะครับ ข้อ สี่ ครับ เขาให้เรากลับไปเลือกเปิด Layer Picture อีกครั้งหนึ่งก็ดูที่ถาดเครื่องมือ Layer นะครับ เราก็คลิกไปที่ช่องรูปตาของ Layer Picture เพื่อเปิดภาพใน Layer Picture ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งตรงนี้ ระวังอย่าให้เส้นไข่ปลาหายนะครับ ซึ่งปกติเขาไม่หายหรอกครับ ถ้าเราไม่ไปยกเลิกการเลือก ก็จะเห็นว่าเส้นไข่ปลาก็ยังคงวิ่งอยู่เนาะนะครับ ต่อไปข้อที่ห้านะครับ ข้อที่ ห้า ให้กำหนดคุณสมบัติ Layer Mask นะครับ ให้กับ Layer Picture เราก็ไปที่ Layer Picture นะครับ ตอนนี้นอกจากจะเปิดขึ้นมาใช้งานแล้วก็ต้องดูด้วยเนาะว่าไฮไลท์ที่เราเลือกเนี่ยอยู่ที่ Layer Picture หรือไม่นะครับ เพราะว่าข้อ ห้ากำหนดว่าให้เราใส่คุณสมบัติ Layer Mask ให้กับ Layer Picture โดยการนะครับคลิกไปที่ปุ่ม Add Layer Mask ปุ่มนี้อยู่ที่ไหนนะครับ ปุ่มนี้ก็อยู่ด้านล่างของถาดเครื่องมือ Layer เป็นรูปสี่เหลี่ยม มีกลมๆอยู่ข้างในนะครับ คลิกเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ เราก็จะพบว่าถ้าดูที่ถาดเครื่องมือ Layer นะครับ เราก็จะมีไอคอนปรากฏขึ้นมาอีกหนึ่งอัน ปกติแต่ละ Layer เนี่ยจะมีไอคอนอยู่แค่อันเดียวนะครับ คือด้านซ้ายจะเป็นไอคอนของรูปภาพ ด้านขวาก็จะเป็นไอคอนนะครับที่เป็นของ Layer Mask ที่เราเพิ่งใส่เข้าไป และด้วยคุณสมบัติ Layer Mask เนาะก็จะทำให้ พื้นที่รอบๆเส้นไข่ปลาที่เราเลือกไว้เนี่ยของภาพที่อยู่ใน Layer Picture ถูกซ่อนนะครับ ใช้คำว่าถูกซ่อน ไม่ได้ถูกลบนะครับ แต่ถูกซ่อน ซึ่งตรงนี้ก็เลยกลายเป็นข้อดีหรือจุดแข็งนะครับของการใช้งานในส่วนของ Smart Object แล้วก็ Layer Mask มาใช้ในเรื่องของการ Composite ชิ้นงาน โอเค ทีนี้เราต้องการที่จะปรับตำแหน่งหรือขนาดของภาพนะครับ เนื่องจากว่าด้านข้างเนี่ยถูกบังด้วย Layer Mask ไปแล้วใช่ไหมครับ แต่การจะทำแบบนั้นนะครับใน Layer Picture เนี่ยพอเราใส่ตัว Layer Mask เข้าไปนะครับ ตอนนี้เราจะเห็นว่าภาพที่อยู่ใน Layer Picture กับ Layer Mask ที่เราใส่ไว้ถูกเชื่อมโยงเข้าด้วยกัน โดยสังเกตดูจากเจ้าโซ่ตรงนี้นะครับ ดังนั้นเราต้องการที่จะปรับตำแหน่งของภาพหรือขนาดของภาพ ถ้าเกิดยังเห็นโซ่ตัวนี้เดี๋ยวจะลองปรับให้ดูนะครับในเรื่องของตำแหน่งก่อนที่จะเอาโซ่ตัวนี้ออกนะครับ โดยใช้เครื่องมือ Move Tool เนาะ ถ้าจับเห็นไหมครับ ไปด้วยกันทั้งคู่นะครับ Mask ก็ไปด้วย ภาพก็ไปด้วย เดี๋ยวผมยกเลิกโดยการกดแป้น Ctrl Z นะครับ ดังนั้นถ้าเกิดเราต้องการขยับเฉพาะรูปภาพนะครับ หรือเฉพาะ Mask ให้เราทำการยกเลิกการเชื่อมโยงตรงนี้โดยการคลิกไปที่รูปโซ่ก่อน แต่ทีนี้ต้องดูให้แน่ใจนะครับว่าเราคลิกเลือกไอคอนรูป หรือเราคลิกเลือกไอคอน Mask Layer Mask อยู่ เพราะว่าถ้าเกิดเราเลือกไปที่ไอคอนของ Layer Mask ถ้ามาขยับนะฮะ สังเกตนะครับ จะกลายเป็นว่าที่ขยับไปเนี่ยคือ Mask ไม่ใช่รูปภาพนะครับ โอเค ซึ่งจริงๆก็ได้ถ้าตามสถานการณ์ที่เราใช้งาน แต่ตรงนี้คือเราอยากจะให้พื้นที่อยู่ตรงกรอบภาพพอดีเนาะ ดังนั้นที่เราต้องการขยับก็คือในส่วนของรูปภาพนะครับ เราก็ต้องดูให้แน่ใจว่าตรง Layer Picture เนี่ยต้องคลิกไปที่ไอคอนของรูปนะครับ จากนั้นเราจะสามารถปรับตำแหน่งของรูปได้ โดยที่ Mask ยังอยู่ที่เดิม เราก็จะได้ภาพนี้ขึ้นมานะครับ จัด Composition เอาตามความต้องการ เสร็จละ ถ้าต้องการเปลี่ยนขนาดของภาพเนาะ อันนี้ภาพมันใหญ่ไปสมมติหรือเล็กไปนะครับ เราก็ไปที่เมนู Edit เลือกคำสั่ง Transform นะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง Scale ก็จะเห็นตัว Adjust Scale ขึ้นมาเนาะ ตรงนี้ถ้าต้องการปรับตำแหน่งก็ทำได้เลยนะครับ แม้ว่าจะใช้เครื่องมือ Scale ส่วนถ้าเกิดต้องการปรับขนาดก็จับไปที่ตัว Handle อันนี้แนะนำไปที่มุมด้านใดด้านหนึ่งนะครับ แล้วก็กดแป้นชิปค้างด้วย เพื่อป้องกันไม่ให้รูปเสียมิตินะครับ ดังนั้นก็ปรับเอาเนาะ จัด Composition เอานะครับ หลักการจัด Composition ก็เรียนในเลคเชอร์มาแล้วนะ โอเค ผมปรับประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ พอใจแล้วก็กด Enter เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ในขั้นตอนต่อไปเราจะมาทบทวนวิธีการปรับเปลี่ยนภาพหรือปรับปรุงภาพที่อยู่ใน Layer Smart Object อย่างที่แจ้งไปในตอนต้นนะครับ รายละเอียดที่เราเคยคุยกันในห้องเลคเชอร์ห้อง lab ไปแล้วเนี่ย จะไม่ทวนซ้ำนะครับ ตรงนี้เราจะเน้นไปที่การทบทวน process ในการ Composite ภาพเนาะ ตอนนี้ดูให้แน่ใจนะครับว่าเรายังเลือกทำงานอยู่ที่ Layer Picture อยู่ เพราะว่าตรงนี้คือ Layer ที่เป็น Smart Object นะครับ จากนั้นไปที่เมนู Layer เลือกคำสั่ง Smart Object แล้วก็เลือกคำสั่ง Edit Content นะครับ ปรากฏกรอบโต้ตอบนี้ขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากจะให้เขาเตือนบ่อยๆ ก็สามารถติ๊กตรงช่อง don't show again ก็ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เราสามารถกดโอเคได้เลยนะครับ เราก็จะพบนะครับว่าภาพที่อยู่ใน Layer Smart Object จะถูกเปิดขึ้นมาในอีกหนึ่งหน้าต่าง เพื่อไม่ให้เป็นการสับสนเดี๋ยวผมปิดรูปนี้ก่อนนะ รูปนี้ก็คือรูปที่เราเปิดมาตั้งแต่ตอนแรกนะครับ ส่วนนี้คือรูปที่ถูกเปิดมาจาก Smart Object Layer สังเกตจากตรงนี้นะครับ ชื่อของภาพที่ถูกเปิดขึ้นมาเนี่ยจะถูกกำหนดชื่อตามชื่อ Layer ชื่อว่า picture dot P S B นะครับ ถ้าเรากลับไปดูที่ชิ้นงานของเรา Layer ที่เก็บภาพนี้ก็คือ Picture อันนี้สังเกตง่ายๆนะครับ เดี๋ยว swap มาตรงที่เป็นภาพที่เปิดมาจาก Smart Object Layer ตรงนี้เราสามารถปรับเปลี่ยนคุณสมบัติได้นะครับ เพื่อทำให้ภาพในชิ้นงานของเราเนี่ยเปลี่ยนรูปร่างลักษณะไปตามที่เรากำหนด ยกตัวอย่างเช่นตาม Direction Lab นะครับ เขาก็จะให้เราเนี่ยปรับคุณสมบัติของภาพโดยใช้ฟิลเตอร์ Photo Filter ตรงนี้ ตรงนี้ผมจะลองใช้ฟิลเตอร์ที่เป็นสีม่วงนะครับ Violet เดี๋ยวเพิ่มระดับขึ้นไป ก็จะย้อมเจ้าเสือตัวนี้ให้เป็นเสือม่วงๆอมชมพูประมาณนั้นนะครับ จากนั้นใช้ฟิลเตอร์อีกฟิลเตอร์หนึ่งนะครับ ที่มีชื่อว่า Bright and Contrast ปรับความสว่างเอาเนาะ Bright นี่คือความสว่างนะครับ Contrast ก็คือความอิ่มสี ก็จะได้สีสันที่แปลกตาออกไปนะครับ อันนี้คือการปรับคุณสมบัติของภาพที่อยู่ในหน้าต่างของ Smart Object จากนั้นให้ทำการเซฟก่อนนะครับ ถ้าเราไม่เซฟ ตอนนี้คือยังไม่เซฟนะครับ เรากลับไปที่ชิ้นงาน ก็จะเห็นว่ารูปเสือเนี่ยยังอยู่ในสภาพปกติตามต้นฉบับ ถ้าเกิดเราเซฟนะครับ กลับมาเซฟอีกทีนึง ทีนี้เรากลับไปดูที่ชิ้นงาน รูปเสือก็จะมีลักษณะที่เปลี่ยนไปตามลักษณะที่เราปรับเปลี่ยนในหน้าต่างของภาพที่เปิดมาจาก Smart Object Layer นะครับ เดี๋ยวถ้าเรียกกลับคืนนะ ปิดในส่วนของฟิลเตอร์ไปก่อน เซฟ กลับมาที่ชิ้นงานก็จะได้แบบนี้นะครับ ดังนั้นนี่คือประโยชน์ที่เห็นได้ค่อนข้างชัดนะครับ ในแง่ของการใช้ Smart Object ร่วมกับตัว Layer Mask มาใช้ในการสร้างชิ้นงานนะครับ ตรงนี้จะเซฟไปก่อนนะครับ เซตครับโปรเจกต์หนึ่งโอเคครับ ต่อไปจะเป็นโปรเจกต์ที่สองของบทปฏิบัติการที่หกเนาะ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการใช้เครื่องมือ Guide ซึ่งเครื่องมือ Guide เนี่ยก็จะเป็นเครื่องมือที่นำมาใช้ในการสร้าง Layout สำหรับใช้ในการสนับสนุนหรือประกอบการจัด Composition ในชิ้นงานนะครับ เดี๋ยวตรงนี้จะเน้นในเรื่องของการสร้างแล้วก็บริหารจัดการในส่วนของ เส้น Guide นะครับ โดยการทำงานหรือการใช้งานเส้น Guide นะครับ อันดับแรกเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องดูก่อนก็คือว่าที่ Workspace ที่เราทำงานเนี่ยมีการเปิดใช้งาน ruler หรือไม่นะครับ ก็สังเกตดูที่แถบด้านบนกับแถบด้านซ้ายจะมีตัวเลขเป็นสเกลอยู่ อันนี้คือ ruler นะครับ ถ้าเกิดเครื่องเราไม่ได้ถูกเปิดใช้งาน ruler แนะนำให้ไปเปิดก่อนเนาะ การเปิดใช้งานหรือปิดการใช้งาน ruler นะครับ สามารถทำได้โดยการไปคลิกที่เมนู View จากนั้นดูตรงนี้นะครับ เลือกดูที่คำสั่ง ruler ตรงนี้เอง ถ้าต้องการปิดอันนี้คือเปิดอยู่นะครับ สังเกตจากมีเครื่องหมายถูกติ๊กไว้ที่ข้างหน้าคำสั่ง ถ้าเราคลิกซ้ำอีกทีหนึ่ง ruler ก็จะถูกซ่อนนะครับ ถ้าต้องการเปิดมาใช้งานก็ไปที่ View แล้วก็เลือก ruler เรียบร้อยนะครับ ทีนี้วิธีการสร้างเส้น Guide นะครับที่ง่ายที่สุดก็คือว่าพอเรามีไม้บรรทัดเสร็จแล้วเนี่ย ถ้าเราต้องการสร้างเส้น Guide ในแนวแกนนอน เราก็เอาเมาส์นะครับไปคลิกค้างไว้ที่ไม้บรรทัดด้านบน หรือว่า ruler ด้านบน แล้วก็ drag เมาส์ลงมา ปล่อยตรงไหนก็ได้นะครับ เราจะได้เส้น Guide มาหนึ่งเส้น เส้น Guide เนี่ยถ้าสร้างแล้วต้องการจะลบนะครับ สามารถทำได้โดยการคลิกค้างไปที่เส้น Guide แล้วก็ผลักเขากลับไปหาไม้บรรทัด หรือ ruler แล้วก็ปล่อยเรียบร้อยนะครับ ดังนั้นในแนวแกนนอนก็คลิกที่ไม้บรรทัดในแนวแกนนอน แล้วก็ drag เมาส์ลงมา ต้องการกี่เส้นก็ดึงลงมาเท่านั้นเส้นนะครับ ในส่วนของเส้น Guide ในแนวแกนดิ่งก็ไปคลิกค้างไว้ที่ไม้บรรทัดแกนตั้งเนาะหรือว่าทางด้านซ้ายมือของหน้าจอ Workspace นะครับ แล้วก็เช่นกันดึงเข้ามานะครับ จะสังเกตนะครับ พอเรามีเส้น Guide อยู่บน Workspace เราก็จะเห็นว่าระบบ grid ก็จะเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งระบบ grid ตัวนี้นี่เองที่จะทำให้เราสามารถกำหนด position หรือตำแหน่งในการจัดองค์ประกอบในชิ้นงานได้เนาะ ทีนี้ในส่วนของการสร้างเส้น Guide นะครับ นอกจากเราจะสร้างเองด้วยวิธีการ drag mouse ออกมาแบบนี้แล้วนะครับ ซึ่งเราจะค่อนข้างมีอิสระในการที่จะปรับหรือว่ากำหนดตำแหน่งใด ๆ ให้กับเส้น Guide ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเราต้องการที่จะกำหนดพื้นที่หรือตำแหน่งที่แน่นอนให้กับเส้น Guide ยกตัวอย่างเช่นตามโปรเจกต์สองข้อที่ หนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ย เขาบอกว่าให้เราสร้างเส้น Guide ในแนวแกนดิ่ง ในตำแหน่งที่ แปดเซนติเมตร ตรงนี้ค่อนข้างจะต้องตรงกับที่เขากำหนดเนาะ ทีนี้วิธีการสร้างเส้น Guide ในลักษณะเช่นนี้นะครับ เราสามารถทำได้โดยการไปคลิกที่เมนู View แล้วก็เลือกคำสั่ง New Guide นะครับ พอเราเลือกคำสั่ง New Guide เสร็จ ก็จะมีกรอบโต้ตอบขึ้นมาถามแล้วว่า หนึ่ง orientation orientation ก็จะเป็นแกนหรือเป็นแนวนะครับของเส้น Guide ซึ่งถ้าดูตามโจทย์ข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง เขาบอกว่าให้สร้างเส้น Guide ในแนวแกนดิ่ง แนวแกนดิ่งก็คือ vertical ส่วน horizontal นั่นคือแกนนอนนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ vertical ถูกต้องละ ตำแหน่งที่ แปดเซนติเมตรก็ตรง position เราก็เปลี่ยนเป็นเลข แปด กดโอเค เท่านั้นเองนะครับ เส้น Guide ก็จะปรากฏขึ้นมา ลองดูข้อที่ หนึ่งจุดสอง นะครับ สร้างเส้น Guide ในแนวแกนนอน ตำแหน่งที่ สิบสามจุดห้าศูนย์ เซนติเมตร ก็ทำเช่นเดียวกันนะครับ ไปที่เมนู View แล้วก็เลือกคำสั่ง New Guide แกนนอนใช่ไหมครับ ก็ต้องเปลี่ยนจาก vertical ไปเป็น horizontal สิบสามจุดห้า เซนติเมตร เรียบร้อยครับ ได้เส้น Guide ขึ้นมาแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นในข้อที่เหลือนะครับ ก็จะเป็นคำสั่งที่ให้เราเนี่ยสร้างเส้น Guide ในมิติต่างๆ ก็สามารถไปทบทวนได้ ทีนี้เพิ่มเติมให้นิดนึงนะครับ ในส่วนของเส้น Guide ในกรณีที่เราต้องการที่จะซ่อนเส้น Guide โดยที่ไม่ต้องการลบนะครับ ก็สามารถทำได้โดยการไปที่เมนู View จากนั้นไปที่คำสั่ง Show แล้วก็ดูตรงนี้นะครับ Guide ถ้าเราติ๊กเครื่องหมายถูกออก เส้น Guide ที่เคยสร้างไว้ก็จะถูกซ่อน เราก็สามารถทำงานต่อไปได้นะครับ เพราะว่าในบางกรณีเนี่ยเส้น Guide ก็อาจจะบดบังทัศนวิสัยในการทำงาน แต่ถ้าเมื่อไหร่เราต้องการเรียกเส้น Guide ที่เคยสร้างขึ้นมาเนี่ยขึ้นมาใช้งานก็กลับไปที่เมนู View เลือกคำสั่ง Show แล้วก็ไปที่ Guide เรียบร้อยนะครับ อีกอันนึงก็คือการล็อก Guide การล็อก Guide จะทำให้เราไม่สามารถขยับตำแหน่งของเส้น Guide ได้ชั่วคราวนะครับ ตอนนี้ยังไม่ล็อกก็แปลว่าขยับได้ ถ้าเกิดเรามีเส้น Guide เพิ่มนะครับ เนี่ยเราสามารถขยับได้ ย้ายตำแหน่งของเส้น Guide ได้ แต่ถ้าเกิดเราทำงานอยู่นะครับ เราไม่ต้องการให้เส้น Guide ถูกขยับโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ เราก็สามารถล็อกตำแหน่งเขาได้นะครับ โดยการไปที่เมนู View จากนั้นนะครับให้มาคลิกเลือกที่รายการล็อก Guide นะครับ พอเราล็อก Guide เสร็จปุ๊บ คราวนี้แตะต้องไม่ได้แล้วนะครับ เนี่ยเส้น Guide จะจับไม่ได้อันนี้คือไปจับไปโดนรูปนะครับ แน่นอนถ้าต้องการยกเลิกการล็อก Guide ก็ไปที่เมนู View แล้วก็บอกเขานะครับว่าเอาตรงล็อก Guide ออก ก็จะสามารถปรับตำแหน่งของเส้น Guide ได้ตามปกตินะครับ หรือถ้าต้องการลบเส้น Guide ออกพร้อมๆกัน วิธีการลบเส้น Guide ทีละเส้นแนะนำไปแล้วเนาะ ถ้าต้องการลบทีเดียวนะครับ แล้วให้เส้น Guide ทั้งหมดที่เคยสร้างไว้หายไป ก็ไปที่เมนู View แล้วก็เลือกไปที่คำสั่งนี้นะครับ Clear Guide เรียบร้อยนะครับ หายไปหมดละ เพราะฉะนั้นนี่คือการทบทวน บทปฏิบัติการที่ หก นะครับ ไว้แล้วยังไงนะครับ เจอกันอีกทีในคลิปทบทวนเนื้อหาบทปฏิบัติการในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ